สูตรพิเศษเห็นไหมครับเดินดีนะจังหวะดีถือว่าเดินดีนะลาวประตูชัยดีดูกราฟเขาสิเห็นไหมครับเดินติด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 กันแพ้โอ้ข้างสองตัวบนนี้เดินดีมากเลยนะครับเดินแน่นๆเลยมันก็ยังกำไรนะคือดูดิบอกโอ้โหถูกติดกันมาประมาณสองอาทิตย์อะสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาวงวดประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin แล้วก็ช่วงท้ายมีหวยเด่นด้วยนะครับน่าจะเป็นมหกรรมหวยเด่นเลยทีเดียวเพราะว่ามีกองทัพหวยเด่นเยอะมากนะน่าเล่นอาจารย์ไม่ได้ไปรื้อมานานนะฮะก็เลยก็พบว่ามีหวยหลายตัวที่น่าเล่นเดี๋ยวมีคำแนะนำด้วยนะใครที่อยากที่จะรู้เร็วๆนะครับว่า หวยลาวเนี่ยใช้สูตรไหนนะครับก็ยังคงใช้สูตรวายุนะครับสูตรวายุยังเดินดีอยู่นะแต่ถ้าใครอยากฟังแบบยาวๆไปติดตามกันได้เลย SharkFin ก็เป็นแอปพลิเคชันสูตรหวยโหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะมีสูตรให้เลือก เก้า สูตรหวยรัฐบาลไทยก็มีแล้วก็ มีหวยต่างประเทศหวยฮานอยหวยลาวหวยหุ้นนะเยอะแยะไปหมดเลยสามสิบสี่หวยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้หวยลาวคุณก็ซื้อแพ็กเกจนี่ตรงนี้เป็นแบบ beginner ก็ได้สี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็น Super วี ไอ พี เนี่ยคุณจะตัดเลขได้คุณจะใช้สูตรผสมได้ใช้ได้ทุกตลาดเลยคือเจ็ดเก้าเก้าถ้าใครสนใจแพ็กเกจราคาถูกสามเดือน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ติดต่อแอดมินได้นะเอาล่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น Super วี ไอ พี คุณก็ต้องใช้สูตรคำนวณตรงนี้นะ แล้วก็ เลือกไปที่หวยลาวเนาะอย่างนี้ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดจะมีคลิปล่าสุดก็คือสอนการใช้งานแบบละเอียดคลิปเดียวจบเลยนะช่วงที่ผ่านมาหวยลาวสองตัวบนตอนนี้สูตรที่เดินเดินดีๆอยู่ช่วงนี้ก็คือสูตรวายุเพียงแต่ว่าสองตัวบนก็อาจจะไม่ได้เดินสม่ำเสมอมากแต่ก็พอใช้ได้อยู่เพราะว่าสูตรอื่นมันก็ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่คือเนื่องจากสูตรวายุในสองตัวบนมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเดินหนักๆแล้วนะครับเขาก็เลยเว้นว่างไปบ้างอย่างอันนี้เนี่ยสองตัวบนใช่ไหมครับสูตรวายุก็จะมีการเดินห่างๆบ้างสองงวดที่แล้วก็ไม่เดินไม่เข้าเกิดว่าสองตัวล่างกดไปที่สองตัวล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าสองตัวล่างก็มีเว้นมาสามงวดเหมือนกันนะหลังจากนั้นสองงวดก็ชนะมาตลอดหวยลาวเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากก็ใช้วิธีเดินสูตรวายุไปก็จะเห็นว่างวดที่ผ่านมาเขาเว้นไปสองงวดละงวดวันจันทร์นี้สูตรวายุก็น่าสนใจมีโอกาสสูงส่วนสองตัวล่างอาจจะเบาๆมือหน่อยเพราะว่าการถูกติดกันสามงวดเขาก็ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็เป็นไปได้นะตัวที่น่าจะเป็นไปได้น่าจะเป็นสองตัวบนนะเพราะเว้นมาสองงวดแล้ว นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าขายบ้านอะไรอย่างนี้นะไปลงอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรเราต้องเล่นกันเรียกว่าแบบมีกลยุทธ์นะครับอย่าเล่นเป็นรายงวดอันนี้ก็จะมีอยู่ใน สอนการใช้งานเหมือนกันนะครับเป็นสอนฟรีนะเป็นคลิปยาวๆเลยนะครับมีเรื่องของกลยุทธ์ด้วยก็คือหวยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องถูกทุกงวดหรอกคุณต้องมีกลยุทธ์วางแผนให้ดีเล่นอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็มาสรุปกันว่าเออตกลงเรามีกำไรขาดทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องปรับปรุงกลยุทธ์ยังไงบ้างส่วนคนที่เป็นซูเปอร์ วี ไอ พี เราก็มาดูอันนี้กันเลยหวยเด่นเล่นง่ายหวยเด่นเล่นง่ายเนี่ยก็สำหรับคนที่สามารถเล่นหวยอื่นได้นอกจากหวยลาวก็จะมีหวยให้เลือกเยอะเนาะทีนี้เนี่ยสูตรบางตัวเนี่ยมันเดิน work มากเลย แต่ถามว่าเดินดีจะจัดเหมือนที่เคยรีวิวมานะมันก็ยังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่า คุณก็ต้องใช้ประสบการณ์และวิธีในการมองนิดหนึ่งนะครับเริ่มจากคนที่ติดตามฮานอยอยู่นะครับก็คิดว่าเอออาจารย์ไม่ทำฮานอยสักทีหนึ่งนะก็มาดูนะครับ ฮานอยพิเศษสองตัวบนกับสองตัวล่างใช้สูตรวายุได้นะครับนะสองตัวบนสองตัวล่างโดยเฉพาะเวลาคุณใช้งานคุณจะต้องจับจังหวะดีๆนะครับสมมุติว่างวดถัดไปเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเห็นไหมครับคุณก็ต้องเออมันไม่ได้ถูกติดติดกันทุกงวดเห็นไหมฮะมันจะถูกสักประมาณสองงวดหนึ่งครั้งงวดวันนี้นะก็อาจจะยังไม่เข้าแต่ไปเข้าวันจันทร์แทนนี่เป็นต้น นะครับส่วนสองตัวล่างต้องเป็นสูตรพิเศษนะครับนะฮะสูตรพิเศษเนี่ยต่อให้มันอาจจะแพ้สักสองงวดเนี่ยนะครับถ้าเราแพ้สองงวดนะแต่กำไรเราจะเยอะ ถ้าหากว่าเราถูกครั้งหนึ่งนะเพราะมันใช้แค่สามสิบเลขนะครับต่อมาครับนอยปกตินอยปกติฮานอยนะ ฮานอยก็สองบนเนี่ยสองบนเนี่ยใช้สูตรวายุนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้เดินติดกันเป็นพืชมากนะครับแต่ว่าโอเคมันก็ยังอยู่ในโซนของสูตรวายุคุณก็ต้องดูจังหวะนิดนึงอย่างวันนี้น่าเล่นนะวันนี้น่าเล่นน่าเข้านะครับสูตรวายุเนี่ยถ้าหากว่าแพ้สักสามครั้งแล้วคุณต้องหยุดนะครับเพราะว่ามันทุนมันเยอะแล้วก็สองตัวล่างก็เป็นสูตรพิเศษ สูตรพิเศษนะฮะสองตัวล่างฮานอยนะหรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า เออไม่อยากใช้ทุนเยอะนะครับก็ เลือกอันไหนที่มันเป็นสูตรพิเศษโอกาสที่มีกำไรก็จะสูงกว่านะครับแต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆก็ใช้สูตรวายุนะครับสูตรวายุมันจะถูกบ่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณพลาดบ่อยๆมันจะขาดทุน นอย วี ไอ พี นะครับไปดูนอย วี ไอ พี กันต่อสองตัวล่างเนี่ยสูตรพิเศษเห็นไหมครับเดินดีนะจังหวะดีก็คือแพ้สักหนึ่งตาค่อยเข้าแล้วพอชนะปุ๊บก็หยุด นะวิธีเล่นก็จะประมาณนี้นะครับถ้ามันเดินสม่ำเสมออย่างนี้นะถ้าใช้สูตรพิเศษนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าทุนไม่แพงมาก สองตัวบนสองตัวบนก็ อย่าเพิ่งเล่น <laughs> ต่อไปครับลาวประตูชัยโอ้ไล่ไปทีละลาวเลยนะ เออลาวประตูชัยลาวซูเปอร์มันหยุดนะคือข้อมูลมันไม่มีข้อมูลมันหยุดเดินไปนะครับลาวซูเปอร์นะก็ขออภัยอาจจะต้อง delist ออกไปนะครับลาวประตูชัยสองตัวบนนะครับนะเขาใช้วายุนะครับ เออแบบนี้เห็นไหมอันนี้ถือว่าเดินดีนะลาวประตูชัยดีดูกราฟเขาสิ อ่าดูกราฟแบบนี้นะลาวประตูชัยเห็นไหมครับเดินติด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 กันแพ้บ้างแล้วก็อย่างวันนี้ก็เข้าได้นะครับอ่าพรุ่งนี้ก็ต้องดูผลของวันนี้อีกทีหนึ่งนะ คือพวกลาวประตูชัยพวกนี้เขาเขาเดิน ทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า เสาร์อาทิตย์ก็เพลินดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นหวยลาว ต่อไปครับประชาชนลาวสองตัวล่างนะครับวายุ เออก็พอได้อยู่นะครับงวดเว้นงวดนะครับอย่าเข้าทุกงวดนะเล่นตามเนี้ยงวดเว้นงวด แต่ถ้าคุณวินิจฉัยวิเคราะห์ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็เลือกเอาไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตัวก็ได้นะ เอาตัวที่แบบมันดูดีที่สุดอย่าเล่นหมดทุกอันนะครับมันเปลือง ตามให้ที่เราชอบอะไรเงี้ยนะฮะหรือแบบ เออพอมันสูตรมันเดินรู้สึกว่ามันเดินต่อเนื่อง เราก็ตามมันไปเรื่อยๆนะ ลาวทีวีนะครับลาวทีวี ลาวทีวีก็สองบนสองล่างที่ใช้วายุได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่เห็นไหมในช่วงหลังๆเนี่ยช่วงสิบวันให้หลังนี้เขาก็ เดินดีอ่าแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็โอ้ข้างสองตัวบนนี้เดินดีมากเลยนะครับถ้าคุณทุนยังไม่ได้หนาพอก็อย่าเพิ่งไปเดินมาติงเกลนะครับก็เดินปกตินะอย่าไปทบทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรพิเศษอย่างเงี้ยหรือสูตรที่มันเดินแน่นๆอย่างเงี้ยก็ทบทุนได้นะครับแต่พวกเดินห่างๆเนี่ยอย่าไปทบทุนนะครับเพราะคุณอาจจะไม่แม่นพอนะ ลาวทีวีต่อไปลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์นี่ก็ บนล่างก็วายุเหมือนกันนะเห็นไหมเดินแน่นๆเลยแบบนี้ สองตัวล่างก็ก็ใช้เราลาวสตาร์ก็ใช้วายุเหมือนกันนะครับ ส่วนลาวสามัคคีครับ นะสามัคคีเอ่อล่างเนี่ยวายุนะครับล่างวายุเหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นเขานะแต่ว่าอ่าแต่ดูจังหวะด้วยนะครับนะมันชนะงวดแพ้งวดแบบนี้ ส่วนสองตัวบนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสูตรพิเศษสูตรพิเศษนะครับ เดินแบบนี้ดีมันพอจะเดาได้นะพอจะเดาใจได้ว่าติดติดดับดับติดติดดับดับนะถ้าถ้าเกิดว่าแพ้สองงวดชนะงวดหนึ่งมันก็ยังไม่ต้องมาติงเกลมันก็ยังชนะมันก็ยังกำไรนะต่อไปครับลาว เอช ดี เอ่อสองล่างนะครับใช้สูตรพิเศษนะ แบบนี้นะครับเห็นไหมเออเดินเดินแบบมี frequency อย่างเงี้ยอาจารย์ชอบ เข้าช่องหนึ่งเว้นช่องหนึ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเดาใจง่ายกว่าคือเวลาถูกติดกันเป็นพืชเนี่ยเราไม่กล้าเล่นต่อหรือเราบางทีเวลามันแหกโค้งมันแหกทีเดียวหมดเลยอะ อย่างจำได้ไหมไอไอเนี่ยเอ่ออะไรนะหุ้นไทยอะ คือดูดิบอกโอ้โหถูกติดกันมาประมาณสองอาทิตย์อะแล้วพอแหกโค้งอะแหกไปแบบยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะใจร้ายมากเลยสำหรับบางคนเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าโอ้อาจารย์โหมันถูกติดกันมาเยอะเลยผมอะเข้าปุ๊บ มันเงียบเลยอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆพวกหุ้นหรือคริปโตอะขึ้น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 มาตลอดเลยพอผมเข้าปุ๊บเท่านั้นเองอ่ะลงเลยนะครับนะบิตคอยเลยต่างๆนะอาการประมาณนี้นะมันจะแกล้งเรานะครับ ดังนั้นก็แบ่งแบ่งเงินให้ดีๆนะครับในการเล่นนะฮะ หุ้นอินเดียหุ้นอินเดียเนี่ยสองบนเนี่ยใช้พิเศษนะครับสองบนใช้พิเศษโอ้ก็เดินแน่นดีนะครับเดินแน่นไม่ได้หมายความว่าเดินทุกวันนะครับก็เข้างวดเว้นงวดตามความถี่ที่ที่มองเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เอออย่างวันจันทร์ใช่ไหมหุ้นอินเดียมันต้องวันจันทร์ก็เข้าได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นหุ้นอินเดียแล้วสองตัวล่างสองตัวล่างใช้วายุนะครับนี่สองตัวล่างก็ใช้วายุนะครับแต่อาจารย์ว่าถ้ามันมันเล่นแบบนี้นะไปเล่นสองตัวบนใช้สูตรพิเศษดีกว่านะครับประหยัดตังค์นะ คือถ้าสูตรวายุเนี่ยถ้าไม่ได้เดินแบบแน่นๆเนี่ยก็อย่าไปใช้นะครับ ถ้าเดินแบบแบบห่างๆมีมีฟันหลอๆอย่างนี้นะใช้สูตรพิเศษดีกว่านะครับกำไรดีกว่า กัมพูชาสองบนเนี่ยสูตรพิเศษนะครับกัมพูชาสองตัวบนสูตรพิเศษโอ้ อันนี้เว้นสอง เว้นสองชนะหนึ่งเว้นสองชนะหนึ่งสองบนพิเศษนะสองล่างใช้วายุก็เดินแบบโอเคดีครับ ไม่ถึงก็แบบว่า perfect มากแต่ก็ พอเดาได้เดาทางได้อียิปต์สองล่างนะอียิปต์สองตัวล่าง ใช้สูตรพิเศษนะครับอียิปต์เนี่ยเมื่อก่อนเดินดีมากเลย ตอนนี้เขาแบบกระปกกระเปี้ยก็เลยแบบไม่ได้แนะนำอะไรเป็นพิเศษนะครับนะอันนี้แพ้สองละอืมรู้สึกหุ้นอียิปต์นี่ออกวันอาทิตย์นะแล้วหยุดวันวันศุกร์โดยเฉพาะมันเป็นสูตรพิเศษด้วยนะสองตัวล่างเนี่ยมันก็จะประหยัดทุนนะฮะต่อมาครับดาวโจนส์ดาวโจนส์ช่วงนี้มันไม่ดีครับบอกได้เลยค่อนข้างผิดหวังนะกับดาวโจนส์นะแต่ไม่เป็นไรครับสองตัวบนนะสองตัวบนใช้วายุก็เดินอย่างมีวินัยนะครับไม่ได้หายไปยาวๆนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเดินดีมากเลยเรียกได้ว่าถ้าเอามาผสมกันเนี่ยคือเกรียงไกรที่สุดเลย แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันไม่ work เมื่อก่อนเนี่ยตัดเลขแล้วดีมากเลย ตอนนี้มันตัดเลขแล้วหลอไปเลยคือตัดเลขแล้วหลอเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงหลังๆออกเลขซ้ำบ่อยเลยตัดเลขไม่ได้นั้นสูตรวายุสองตัวบนนะสูตรวายุของดาวโจนส์นี่ก็จะจะดีสุดนะครับตอนนี้นะต่อไปอังกฤษครับอังกฤษก็เคยเป็นหวยที่ดูดีมากสองบนเนี่ยใช้สูตรวายุส่วนสองตัวล่างใช้สูตรพิเศษนะครับสูตรพิเศษจะเห็นว่าเขาไม่ได้เดินแน่นๆแต่ว่าเดินอย่างสม่ำเสมอก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับฉะนั้นเวลาคุณเปิดดูในแต่ละวันเนี่ยนะครับถ้าคุณเห็นมันเป็นช่องเว้นแบบนี้เนี่ยคุณก็เล่นตามช่องเว้นเขานะ เอออย่าไปเล่นทุกงวดเพราะเล่นทุกงวดก็มีประโยชน์นะครับ หรือคุณจะมีตังคุณก็ใช้มาติงเกลช่วยก็คือว่าช่วงไหนแบบแพ้ก็ วันต่อมาก็ก็ทบทุน แต่ว่าถ้าหากเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ออกอ่ะก็คือว่ามันจะแพ้เราก็หยุดเล่นดีกว่า ใช่ไหมไปเล่นตัวอื่นที่มันออกเหมือนชัวร์ว่าจะออกในวันนี้อะไรเงี้ยนะครับ นะเล่นกะจังหวะให้ทีนะครับนับช่องแพ้นะเป็นหนึ่งในเทคนิคกลยุทธ์ที่สอนไปนะครับนะดูคลิปให้ดีๆนะครับอ่ะต่อมาเยอรมันครับ เยอรมันสองล่างสูตรพิเศษหลักการเดียวกันนะ จะไม่ได้ถูกแบบติดติดกันแต่ก็เล่นได้นะครับฮั่งเส็งบ่ายครับ ฮั่งเส็งเช้าไม่ค่อยดีนะฮั่งเส็งบ่ายสองบนเนี่ยดีฮึบแบบนี้นะดูความต่อเนื่องเขานะฮั่งเส็งบ่ายเนี่ยจานตามมาพักหนึ่งแล้วล่างก็ได้นะฮั่งเส็งอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรพิเศษไง นะมันก็ตามไปก็ไม่เสียหลายอะไรมากกะจังหวะดีๆนะครับอย่าเข้าทุกงวดอันนี้บัตรแพ้สามงวดก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เข้าทุกงวดใช่ไหมครับแต่ยังไงภาพรวมเราก็ชนะอยู่ดีถ้าหากว่ามันยังไม่แหกโค้งนะจริงๆมันสามารถใช้สูตรวายุได้ด้วยนะครับจากที่ที่ดูนะ คือบางทีแบบเอ๊ะมันหายไปสามงวดแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นสูตรวายุแทนนะครับก็ได้เหมือนกันนะเออบางทีเดินสองสูตรนะครับแต่รู้สึกว่าจะผสมกันไม่ได้นะผสมกันแล้วมันไอเนี่ยเลขมันเยอะเกินตัดไม่ได้ด้วยตัดแล้วเลขหายตัดแล้วมันมันถูกน้อยลง เกาหลีครับเกาหลีที่ข้ามมาเนี่ยแสดงว่ามันดูไม่ค่อยดีนะก็เลยข้ามไปนะครับ เกาหลีสองล่างเนี่ยวายุนะ เกาหลีสองตัวล่างนะ วายุอ่าดูดีเริ่มมีกราฟที่มันเชิดหัวขึ้นละเออถูกซะแน่นเหรอสี่งวดใช่ บางคนก็ใจหวิวว่าเออแล้วพอผมเข้าปุ๊บมันจะแป๊กหรือเปล่านะก็ลองทำใจดูมันติดติดกันมาสี่งวดแล้วงวดหน้าก็ไม่น่าเล่นนะเออ ไปเข้างวดต่อไปดีกว่านะครับนิเคอิเช้า ก็สองบนสองล่างนี้ใช้สูตรพิเศษนะครับช่วงนี้นิเคอิเดินดีนะ อาจารย์ก็เดินอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับใช้สูตรพิเศษก็ไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องของทุนมันจะกินทุนอะไรเงี้ยนะ นิเคอิบายอ่านิเคอิบายก็เป็นสูตรพิเศษทั้งบนทั้งล่างเลยเหมือนกันนะครับแต่ความห่างก็จะห่างเยอะกว่านะที่สำคัญคือสองล่างนี้ใช้ ใช้วายุได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากจะเออสลับไปสลับมามุดอยากเล่นทุกวันอย่างเงี้ย อืมอยากเล่นทุกวันดูที่ว่าระหว่างสูตรวายุกับสูตรพิเศษเนี่ยวันนี้เราน่าเล่นอันไหนอ่ะก็ดีครับมีมีทางเลือกให้นะครับ อ่ะสำหรับคนที่ติดตามแล้วเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะเลยเรื่องหวยเด่นเนี่ยอ่าสูตรต่างๆก็อาจารย์ก็ทำมาให้ดูแล้วนะในกลุ่มเนี่ยอาจารย์จะแบบโอ้โหช่วงนี้แบบยุ่งมากแบบไม่ใช่ว่ายุ่งมากคือ แทบจะไม่มีเวลาที่จะหยุดเลยนะฮะก็เลยแบบนั่งดูสูตรให้พวกเราเนี่ยก็จะไม่มีเวลาแล้วช่วงนี้นะก็เลยเออมีจังหวะอัดคลิปก็พยายามอัดแล้วก็เราก็ฟังจากคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าการอัดเนี่ยอาจารย์ก็จะแบบเออไม่ได้ใช้เวลาเยอะแล้วก็ส่งไปให้คนตัดต่อนะครับโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับนะเพราะว่า YouTube ไม่ค่อย reach นะ คุณติดตามกันเอาเองนะ แล้วอาจารย์จะโพสต์ในห้องกลุ่มด้วยนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก Super วี ไอ พี ก็เข้าไปที่ห้องเทพารักษ์ได้นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ